สวัสดีค่ะ เจอกับกุ๊กไก่ปากแดงอีกแล้วนะคะ ก็คือกินแน่นอนเลย เดี๋ยวครั้งหน้านะคะกุ๊กไก่จะไปหาซื้อลิปสติกสีฟ้า สีส้ม สีเหลือง สีเขียวแบบนี้บ้างเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> เพื่อมาทำคลิปกินโดยเฉพาะนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมากินปลาหมึกยักษ์บอกได้เลยนะคะว่านี่คือครั้งแรกจริงๆนะคะ อยู่อิตาลีมาแปดปี ไม่เคยซื้อปลาหมึกยักษ์มาทำกินแบบนี้ มาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดยังไม่เคยนะคะ เพราะว่าซื้อมาทีไรเนี่ย คือกุ๊กไก่ไม่ไม่เคยนึกถึงเลยว่าจะมาทำลวกจิ้มอะไรแบบนี้ไม่เคยนะคะ คุณสามีเนี่ยชอบกินมากก็จะซื้อมาทำสไตล์อิตาเลียนมากกว่า สไตล์ไทยๆเนี่ยครั้งแรกจริงๆนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด พูดแล้วก็น้ำลายไหล แล้วก็มี หัว radish นะคะ หน่อยนึง แครอทหนึ่งอันกุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่นะคะ และ นี่นะคะ ตัดก้านมันมาแล้วมันดูขี้เหร่เลย ถือแบบนี้ ดอกอาร์ติโชกนะคะ ที่ชาวอิตาเลียนเรียกว่า carciofo อร่อยมากนะคะ กินดิบๆ วันนี้กุ๊กไก่จะมาปอกกินสดๆ ตรงนี้ไม่ต้องแช่น้ำมะนาวมันเลย เพราะว่าเรากินสดๆ ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทิ้งไว้มันก็ไม่ทันดำเนาะ เข้าปากก่อน เอาล่ะ เริ่มเลยนะคะ นี่นะคะกุ๊กไก่ดูครั้งสุดท้ายน้องวานนะคะ ช่อง Cucina Thailandese con วาน น้องวานบอกรอดูพี่ไก่กินนะคะ วันนี้พี่ไก่เจอแล้วนะคะ กว่าจะหาได้แบบใหญ่แบบนี้ยากมากนะคะ ส่วนใหญ่มันมีแต่ตัวเล็กๆอะ่ะ บางคนเขากลัวหน้าตามันนะเขาบอกหน้าเหมือนเอเลี่ยนใช่ไหมกุ๊กไก่ไม่ไม่รังเกียจหน้าตามันนะคะ คือชอบด้วยอ่ะดูดิ เออบางคนอาจจะรังเกียจเนาะน้องวานน้องวานเขาก็ไม่ค่อยชอบหน้าตามันนะ แต่พี่อะชอบ <laughs> ดูดีเอาแบบเมื่อกี้ดีกว่าสวยดีเนาะ แบบนี้มันดูไอ้นี่ไปหน่อยโหดร้าย เหมือนเราจะมาจับเอเลี่ยนกินยังไงก็ไม่รู้เนาะเช็ดมือเช็ดมือ เอาละ เอ้ยเอาพูดรอเรือเป็นลอลิงลอลิงเป็นรอเรือแล้วเอาละ เดี๋ยวไก่เตรียมปอกอาร์ติโชกก่อนเนาะ วันนี้นะคะ กุ๊กไก่มีเรื่องมาคุยอีกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่มากินอย่างเดียวนะ ก่อนที่จะปอกอาร์ติโชกไว้ก่อน ยังไม่ได้เข้าปาก อยากกินอันนี้ก่อน <laughs> อยากชิมจะแย่แล้ว มีดอันนี้นะคะ ที่มันเคยเฉือนนิ้วกุ๊กไก่ลับสักคมเลย อ่ะจัดการ อันไหนก่อนดี มาอันข้างบนนี่แหละ มีดคมกริบมากเลยอ่ะ โหแล้วเนื้อมัน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆอยู่ข้างหน้านี่ หืม กุ๊กไก่ทำน้ำจิ้มเผ็ดมากเลย Amore Chéri vai uscire แมวจะออกนะคะ ให้คุณสามีไปเปิดประตู บอกเลยว่าน้ำจิ้มเผ็ดแซ่บมาก ฉันเอาหัวแล้วเดี๋ยวจะไปวางตรงนั้นทำไม สองจุ่มก็ทำให้ น้ำตาเกือบไหลเลยนะคะแค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวนะกุ๊กไก่ใส่พริกไปเกือบสิบเม็ด บ้าแล้วยายคนนี้ กระเทียมอีกชอบกินกระเทียมนะคะก็ใส่มันไปขนใส่ไปเยอะๆ วันนี้ต้องใช้มือนะคะ อยากมานั่งแทะน่องไก่ทอดมากเลยอะ พูดแล้วอยากกินของโปรดเลยค่ะ อืม อ๋อ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว วันนี้กุ๊กไก่จะมาคุยเรื่องอะไร ตอนแรกอยากทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้วแต่ว่า ไม่มีโอกาสทำนะคะ แต่เห็นอะ ภริยาฝรั่งหลายคน พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าโดนถามนะคะ โดนหลายๆคนถามเขาก็ออกมาทำคลิปกัน เรื่องเอ่อเป็นเมียฝรั่งเนี่ยสามีฝรั่งให้เงินเดือนเท่าไหร่ กุ๊กไก่อยากทำคลิปมานานแล้วเลยแต่ไม่มีโอกาสสักทีนึง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ กุ๊กไก่เอาตัวเองก่อนเลยก็แล้วกันนะ สามีไม่เคยให้เงินเดือนใช้เลยค่ะ ฟังดูใจร้ายเนาะสามีกุ๊กไก่เนี่ย กุ๊กไก่ไม่เคยได้เงินเดือนจากสามีเลยนะคะไม่เคยแม้แต่สตางค์เดียว แล้วกุ๊กไก่ใช้เงินที่ไหน กุ๊กไก่ก็ไม่เคยใช้เงินตัวเองด้วยนะคะเป็นคนฉลาดไม่เอาเงินตัวเองมาใช้ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ อ่า คุณสามีนะคะ ก็จะใช้วิธี ทำการ์ดให้นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม นะคะบัตร เอ ที เอ็ม ที่เป็น เขาเรียกอะไรบ้านเราบัตรเดบิตหรือเปล่าคะที่ใช้รูดได้ ปอกเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละค่ะคุณสามีทำให้ใช้แบบนั้นนะคะ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่ากุ๊กไก่ไม่เคยใช้เลย นี่คือเรื่องจริงนะคะ ไม่เคยใช้เลย แม้แต่ครั้งเดียว ใช้แต่ใช้ทุกปีนะคะ คือใช้ด้วยกันตอนไปเมืองไทย เวลาเงินสดที่ถือไปไม่พออย่างเงี้ย ก็ใช้ การ์ดอันนั้นอะกดเงินนะคะ คือเป็น เอ ที เอ็ม เหมือนบัตรเดบิตธรรมดา กุ๊กไก่ไม่เคยใช้เลยนะคะ มี ติดกระเป๋าสตางค์ตลอดเวลาแต่ไม่เคยใช้เลย เพราะว่า กุ๊กไก่เป็นคนสะเพร่านะคะ แล้วก็มือรั่วด้วย เลยตัดปัญหานะคะ รหัสก็จำไม่ได้ เอาดอกอาร์ติโชกมาจิ้มจิ้มซีฟู้ด กุ๊กไก่โปรดปรานมากนะคะ ดอกอาร์ติโชกดิบ ชอบมาก เอามาตำส้มตำบ่อยด้วยนะ มันแบบ มันกินเข้าไปแล้วมันชุ่มคอ มันกรอบ มัน มันชื่นใจมากอะค่ะ อาจจะวางกองกับเปลือกแล้วเด้อเอาเถอะไปไกลๆ ทำให้ฉัน เอ่อ งุนงงเลย จะไปวางรวมกันซะแล้ว นั่นแหละค่ะ คุณสามีนะคะ ใช้วิธีนั้น ซึ่งบัญชีนั้นนะคะ เป็นบัญชีที่เราใช้ สำหรับเก็บเงินท่องเที่ยว สำหรับซื้อกินอะไรนั่นเอง คือเงินที่เอามาใช้นะคะ จะไม่ใช่เงินฝาก ขามันแหว่งไปเนาะ เรื่องแบบนี้นะคะ กุ๊กไก่ได้ยินมาจากหลายคนเลยโดนถาม เออ สามีให้เงินเดือนเท่าไหร่ กุ๊กไก่ก็โดนถามนะคะ พอเขาถามมาแบบนี้ กุ๊กไก่ก็ตอบแบบนี้ คือสามีไม่เคยให้เงินเดือนใช้เลยค่ะ แล้วกุ๊กไก่ใช้เงินยังไง บัตรก็ไม่เคยใช้ ไม่เคยกดเงินสดมาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เคยใช้รูดด้วย สามีให้เอาไว้ตั้งแต่ มาอยู่อิตาลีนะคะ ทำไม่ให้ อืม เวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ จะบอกล่วงหน้าสามีว่า จะบอกคุณสามีล่วงหน้าว่า เธอ ฉันจะออกไปข้างนอกนะ กดเงินมาให้ด้วย สามีก็บ่น ทำไมอ่ะ บัตรฉันก็ทำให้ ทำไมเธอไม่ใช้ ทำไมเธอไม่ไปกดเงินเอง เธออยากได้อะไร ทำไมไม่ไปรูดซื้อเอง ทำไมต้อง ให้เขากดเงินมาให้ คุณสามีบ่นนะคะแรกๆจนตอนนี้ไม่บ่นแล้วนะคะเพราะชินแล้ว เราทั้งคู่นะคะนิสัยเหมือนกัน เราจะไม่กดเงินมาไว้กับตัวเยอะๆเราจะใช้เราถึงไปกดนะคะเป็นคนแบบนั้นกุ๊กไก่บางทีนะ ไม่มีเงินติดกระเป๋านะคะมีอยู่ยี่สิบยูโรห้ายูโรแบบนี้จริงๆนะ คือถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรนะคะกุ๊กไก่จะไม่เอาเงินมาไว้ที่บ้านจะไม่จะไม่กดเงิน แล้วบัตรเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้คือกลัวนะคะ กลัวใจตัวเองอะ เสียดายเงินด้วยบางทีอะ เราคิดว่าเออของมันจำเป็นมันอยากซื้อพอซื้อไปแล้วกลับมาคิดโอ้ยอันนี้มันก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเสียดายเงินนะคะ เผ็ดมาก แล้วกุ๊กไก่นะคะจะมีเงิน ของตัวเองก็คือเงินที่พ่อกับแม่สามีให้มาเป็นของขวัญนะคะ วันคริสต์มาส วันเกิดปีใหม่เทศกาลสำคัญวันหยุดสำคัญพ่อกับแม่สามีจะนิยมให้เงินนะคะกุ๊กไก่ก็เก็บไว้ แต่ส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ร่วมกันในครอบครัวนะคะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเวลาพ่อแม่ให้นะคะ พ่อแม่จะใส่ซองให้ คุณสามีน้องชายคุณสามีกุ๊กไก่แล้วก็น้ำหวานนะคะลูกสาวกุ๊กไก่ทุกคนได้เท่ากันหมดนะ เงินเหล่านั้นนะคะเราส่วนใหญ่จะเอามาใช้ส่วนรวมในบ้านหมดยกเว้นของน้ำหวานนะคะก็จะฝากธนาคารไว้ แต่ของพวกเราเอามาใช้รวมกันหมด เผ็ดมาก ไม่ไหวแล้วไปจัดการตัวเองมาแล้วนะคะ กินต่อ หวาน นี่แหละค่ะสิ่งที่ผู้ใหญ่อยากจะพูด ไม่ได้เอ่อไม่ได้มาพูดโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ แต่แค่อยากจะบอกว่า เรื่องเงินน่ะภายในครอบครัวมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาตกลงกัน มันเป็นเรื่องของสามีภรรยาถ้าเขามีความสุขกันแบบไหน ภรรยาและสามีมีความสุขถ้า สมมุติว่าอ่ะคู่นี้เขาตกลงกันเขาจะให้เงินเดือนภรรยาสามีภรรยามีความสุขเขาก็โอเคเรื่องของเขา อีกครอบครัวหนึ่ง สามีไม่เคยให้เงินเดือนเลย แล้วก็ให้ใช้เมื่อภรรยาขอ เขาทั้งสองคนมีความสุขก็เรื่องของเขา หรืออย่างของกุ๊กไก่สามี ทำบัตรให้กุ๊กไก่ก็ไม่เคยคิดอยากจะใช้เพราะว่ากุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อย ไม่สนใจเรื่องเงินไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ก็ให้สามีกดมาให้แทนทั้งๆที่บัตรของตัวเองก็มีใช้กดใช้รูดได้เราสองคนมีความสุขก็เรื่องของเราเนาะเนี่ยกุ๊กไก่คิดแบบนี้จริงๆนะคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเนอะ คนนอกไม่รู้นะคะ เขาเลือกที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรข้อมีข้อตกลงร่วมกันแบบนั้นเขามีความสุขแบบนั้นเรื่องของเขากุ๊กไก่คิดแบบนี้เนาะ เงินรายได้จาก YouTube ของกุ๊กไก่นะคะ น้อยกว่าเงินว่างงานของชาวอิตาเลียนที่นี่ซะอีก แต่ คุณสามีบอกนะคะให้เก็บใส่บัญชีไว้อย่างนั้นไม่ต้องเอาออกมาใช้เลย คุณสามีของกุ๊กไก่นะคะเงินของกุ๊กไก่ไม่เคยแตะต้อง เงินของเขาเอามาแบ่งกันใช้ เขาเป็นผู้ชายแบบนี้นะคะซึ่ง เขามีความสุขกุ๊กไก่ก็โอเค เรารู้จักใช้เงินนะคะใช้จ่ายในสิ่งที่ควรใช้ สิ่งไหนที่ไม่ควรใช้ไม่ควรซื้อเราก็ไม่ซื้อนะคะพวกเราอ่ะส่วนใหญ่ จะทุ่มเทเรื่องกินมากกว่าพวกเราเนี่ยเรื่องกินเนี่ยไม่ค่อยยั้งมือนะคะ ของแพงของอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบเราจะกินนะคะ ถ้าเลือก ระหว่าง ไปเดินร้านจิวเวลรี่ กับ กับไปเดิน หาซื้ออาหารนะคะ กุ๊กไก่เลือกที่จะไปเดินหาซื้ออาหารหาอะไรกินอร่อยอร่อย อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ไปเราจะไปกันแล้วกุ๊กไก่จะไปละ เพราะว่ามันเผ็ดเหลือเกิน แซ่บมาก เพิ่งเข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบกิน กุ๊กไก่ถนัดกุ้งมากกว่านะคะพวกกุ้งพวกหอยเนี่ยหืม เอาละค่ะลาทุกคนไปก่อน ไก่วันนี้มาพูดเรื่องเงินเงินทองทองจนได้เนาะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครั้งหน้าอาจจะเปลี่ยนสีลิปสติกก็ได้เนาะ รอดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ